สวัสดีครับทุกคนครับวันนี้ EP นี้เราจะมาแนวความรู้ดีกว่านะครับว่าการวิ่งไปนานๆเนี่ยมันจะมีทริคหรือว่าเคล็ดลับ ในการรับงานเนี่ยครับคือรับงานยังไงไม่ให้ขาดทุน รับงานแบบไหนให้คุ้มให้ไม่เสียค่าน้ำมัน บางคนแบบวิ่งไปจ่ายค่าน้ำมันไปค่าโดยสารไม่เหลืออย่างเงี้ยครับ นี่วันนี้ผมจะมา แชร์เทคนิคที่ผมใช้อยู่นะครับตอนนี้นะครับอยากรู้ติดตามคลิปนี้ให้จบนะครับ เอา 95 200 ครับ มาดูเคล็ดลับผมนะครับ ก็คือผมจะมีเทคนิคนี้นะครับไม่รู้ว่ามีใครมีเทคนิคแบบไหนนะครับแต่ผมใช้แบบนี้นะครับ ใครที่ไม่อยากเข้าเมืองใครที่อยากเลี่ยงรถติดนะครับ เราสามารถเลือกงานได้นะครับมันจะมีคำขอตามกำหนดเวลาใหม่เห็นไหมคำขอนี้ก็คือ คำขอที่สามารถเลือกรับได้นะครับ เราก็ดู เวลาดูราคาเอานะเนี่ยเห็นไหม ดูเวลาดูราคาดูสถานที่จุดรับ จุดส่งนะครับ คำนวณให้ดีเราอยู่ใกล้ตรงไหนนะครับกดรับไปเลย อย่างอันนี้ราคาดีอยู่นะ262 บาท ซอยประจิตกรุงเทพนี่ตรงไหนไม่รู้นะแต่มาส่งที่ลาดยาวจตุจักร อ๋อน่าจะเป็นสวนหลวงนะครับตรงนี้สวนหลวงร.9แถวศรีนครินทร์นะ เราก็ดูความเหมาะสมว่าเราจะไปอยู่ตรงนั้นประมาณกี่โมงนะครับแต่ผมอ่ะนี่มีคนกดไปแล้วงานที่ราคาสูงๆคนจะกดไปนะ อันนี้ผมเลือกไว้แล้วนะครับ ผมเลือกไว้แล้ว ตอน บ่ายโมงสิบนะครับ บ่ายโมงสิบ นี่ ผมก็จะไปเก็บผมจะไป รับผู้โดยสารตรงเนี้ยวิภาวดีเนี่ยครับแล้วก็จะไปส่ง แถวในเมืองเดี๋ยวดูก่อนตรงไหน ส่งดอนเมืองไปส่งดินแดงนะครับนี่241 บาทเดี๋ยวผมจะวิ่งไปเลยนะครับเนี่ยบ่ายโมงสี่สิบเพราะตอนเนี้ย บ่ายโมงแล้ววิ่งไปอีกสักหน่อยหนึ่งก็ถึงละผมก็จะได้ตังค์ละ241 บาท เท่านี้ผมก็จบละงานหนึ่ง เลือกรับงานได้พอไปถึงปลายทางเราก็กดพัก ไม่รับงานนะครับแล้วก็หางานกลับมา เนี่ยวิธีการเลือกรับงานผมนะ แล้วก็ไปดูงาน เนี่ยมันจะมีคำขอมาหมดเลยคำขอแบบ ขึ้นมาเยอะมาก เริ่มออนไลน์เนี่ยเห็นไหมเริ่มออนไลน์แล้วผมต้องรีบไปแล้วนะครับเดี๋ยวไปดูงานแรกก่อนดีกว่าผมรับไว้ บ่ายโมง นี่ครับเดี๋ยวผมไปวิ่งเลยงานนี้ นี่ครับงานที่ผมกดเมื่อกี้เห็นไหม มันเป็นงานจากสนามบินผู้โดยสารรู้กำหนดเวลาว่าจะมาถึงตอนไหนเขาก็เรียกรอไปเลยนะครับ นี่ผมรับไปแล้วเขาให้ไปส่งที่ ดินแดงห้วยขวางนะ เดี๋ยวผมจะไปนะ งานนี้ได้200กว่าบาทเนี่ยเห็นไหม เรียกรับงานได้แล้วไม่ต้องไปวิ่งหางานแบบให้มันเสียน้ำมันนะครับ โอเค เดี๋ยวไปรับผู้โดยสารกัน ไป เมื่อกี้เกิดเหตุการณ์ไม่คาดฝันเกิดขึ้นนะครับ ตอนที่ งานมันเด้งตอนที่ผมจองไว้อะ ผมกดรับแล้วตอนนี้ผมปวดขี้นะตอนนี้ต้องรีบไปให้ทันเวลาแล้วนะครับ เหลือเวลาอีก 23 นาทีนะครับ มันถึงตอนบ่ายโมง38นะ ผู้โดยสารเขานัดตอนบ่ายโมง40นะครับ2นาทีอ่ะต้องดูด้วยว่ารถมันจะติดหรือเปล่านะครับ เนี่ยรับงานเสร็จปุ๊บปวดขี้มาเลยตอนนี้ แต่ถ้ามาเร็วอ่ะ มันจะมีให้รอนะครับ นาทีละกี่บาทก็ไม่รู้นะ ถ้าสมมติเราไปรอเร็วอ่ะ การ รับงานแบบจองอะครับ หลังจากที่รีบเหยียบมานะครับ ผมก็มาถึงแล้ว ผู้โดยสารรอที่สนามบินดอนเมืองนะ Terminal 2ประตู 14 นะครับ อันนี้ประตู 11 นะครับ นัดกันไว้ที่ประตู 14 อ๋อ ผู้โดยสารเขายังรอไอ้นี่อยู่เลยอ่ะ กระเป๋า อยู่เลยนะครับ ทำไงเลยทีนี้ เขาไม่ให้จอดแช่ด้วยอ่ะ ผมต้องหาที่จอดชั่วคราวก่อน เดี๋ยวผมหาที่จอดกันนะครับ เดี๋ยวเลิกถ่ายก่อน ต้องใช้เวลาแบบ อะไรนิดนึงนะครับ เพราะเขาชอบมาไล่นะ ผมรอผู้โดยสารอยู่ตอนนี้เขายังรอกระเป๋าเลยครับ บอกว่ารอกระเป๋าอยู่ เนี่ย พวกรปภ.ก็ชอบมาไล่ครับเวลาจอดนานๆไง เรียบร้อยครับ ผู้โดยสารไปละ เป็นต่างชาติ ด้านหลังนะครับ ให้ทิปมา100 บาท นะครับ เรียบร้อยครับ ผมส่งผู้โดยสารเรียบร้อยแล้ว โดยสารมาที่ตึกใบหยกนะครับ ค่าโดยสาร 278 บาทนะครับ จ่ายผ่านแอปแล้วไม่ต้องเก็บเงินสดนะครับ เดี๋ยวไม่ใช่ปัญหา เดี๋ยวเราไปถอนออกได้นะครับ เดี๋ยวนี้เงินสดหรือว่าตัดผ่านแอปไม่ต้องกลัวแล้วนะครับ ไม่ต้องกลัววิ่งฟรีแล้วนะ มันถอนได้นะครับ เดี๋ยวไปดูกันว่าต่อไปผมจะ รับอีกงานหนึ่งยังไงนะครับ นี่นะครับ เดี๋ยวผมจะปัก เดี๋ยวผมจะหาที่รออยู่แถวๆนี้นะครับ เพราะว่ารถมันติดเพชรบุรี อยู่เส้นเพชรบุรีรถติดมาก เดี๋ยวผมจะปักไปที่ ดอนเมืองนะครับ เพราะว่า ตรงนี้ต่างชาติเยอะ อาจจะมีคนติดเราไปลงดอนเมืองนะครับ แล้วผมก็จะวิ่งแถวนั้นนะครับในนี้รถมันติด เนี่ยครับซอยก็แคบขับยากนิดนึง เนี่ยครับผมจะปักไปที่สนามบิน ดอนเมือง เนี่ยครับ ปักไปแล้วทีนี้ก็รอ ผู้โดยสารเรียกแล้วก็กลับดอนเมืองได้เลยโดยที่ไม่ตีรถเปล่านะครับ แล้วก็ออกจากเมืองด้วยตอนนี้ก็ บ่ายสองครึ่งแล้วเดี๋ยวรถติด เมื่อกี้งานเด้งเข้ามากดไม่ทัน กดถ่ายไม่ทันนะครับให้ดูตอนนี้เลยนี่ มีผู้โดยสารเรียกไปดอนเมืองนะครับ เทอร์มินอล 1ราคาก็เกือบ300นะครับ นี่ผมก็จะกลับไปดอนเมืองแล้วไม่ต้องตีรถเปล่าแล้วนะครับ นี่ครับอยู่ข้างหน้าเรา ขับยากนิดนึงครับในซอยนะ น่าจะอยู่ข้างหน้าเรา น่าจะเป็นต่างชาติ นี่2เที่ยวผมก็ได้ละ500กว่าบาทนะนี่ เดี๋ยวตรงไหนเอ่ย เป้าหมายอยู่ข้างหน้าถึงแล้วเดี๋ยวติดรถบรรทุกซอยมันแคบครับแถวเพชรบุรีแถว ราชปรารภ น่าจะหน้าเซเว่นตรงนี้ นั่นนะครับ นี่ข้างหน้านี้เดี๋ยวผมหยุดถ่ายก่อนนะ เรียบร้อยครับจบงาน ไปแล้วนะครับ263แต่ว่าผู้โดยสารจ่ายแค่237เพราะมีส่วนลดอยู่นะครับมีส่วนลด26 บาท แต่ไม่ใช่ปัญหาเพราะว่า ผมจบงานกัน ผู้โดยสารให้มา250 บาทนี่เห็นไหม ก็เหมือนกับไม่ค่อยลดเท่าไหร่ <laughs> ไม่ค่อยลดเท่าไหร่นะ อันนี้ก็จบงานไปแล้วนะครับ2งานเห็นไหม ผมรับงานแค่2งานเอง จบไปแล้วนะครับ2ทริปของผม ยอดรวมวันนี้ก็580 บาทนะครับรวมทิปอีก100 บาท ทำงานแค่ ผมออกมาตอนบ่ายโมงนะครับตอนนี้เวลา 15:59 จะ4 โมงนะครับ ส่งผู้โดยสารทริปสุดท้ายจากดอนเมืองแล้วก็วิ่งเข้าบ้านแล้วได้มา580เกือบ600นะครับ รวมทิปอีก100ก็โอเคอยู่นะครับใครที่อยาก รับงานวิธีแบบนี้นะ ลองนำไปใช้ได้นะครับแต่ละคนก็จะมีวิธีการทำงานไม่เหมือนกันนะครับถ้าอยากสบายหน่อยก็หาวิธีลัดเอานะครับไม่ต้องไปวิ่งให้เปลืองน้ำมันบางคนวิ่งไม่คุ้มนะครับเติมน้ำมันวิ่งอย่างเดียวเลยไม่เห็นเงินเลยนะครับเหมือนวิ่งฟรีวิ่งเหนื่อยนะครับบ่ายโมงบ่ายสองบ่ายสามโอ้3 ชั่วโมงเอง3 ชั่วโมงผมได้มา600กว่าบาท เอาละครับเดี๋ยววันนี้ก็พอแค่นี้นะครับเดี๋ยวเข้าบ้านแล้ว ครั้งหน้าผมจะทำอะไรนะครับหรือจะมาแชร์เทคนิคอะไรบอกวิธีอะไรหรือไม่คลิปอื่นๆก็ฝากติดตามด้วยนะครับผมจะทำหลายอย่างอยู่